ต่อไปอังก็ถึงเวลาเติม botulinum toxin แล้ว วันนี้อังเลือกใช้เป็น Xeomin นะคะ จากงานวิจัยล่าสุดแล้วก็จากที่ไปอัปเดตกับอาจารย์ที่ศิริราชล่าสุดเนาะก็โบท็อกแต่ละยี่ห้ออ่ะมันจะใช้โดสไม่เท่ากัน แล้วก็เทคนิคการฉีดจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นคุณหมอก็จะต้องคุ้นเคยแล้วก็สนิทสนมกับมันระดับหนึ่งเนาะซึ่งอย่างตัว Xeomin เนี่ยการฉีดก็จะไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นเนาะหมอเตอร์ มันจะต้องฉีด ถี่กว่า เพราะว่าตัวยาเนี่ยเนื่องจากมันมีแค่ core toxin ตัวเล็ก มันก็จะกระจายได้แบบนิดหน่อย เราก็ต้องฉีดแบบถี่ๆรัวๆจำนวนจุดเยอะๆมากกว่านะคะ
จำนวนจุดเยอะ
ก็ฉีดริ้วรอยนะพี่เตอร์ ริ้วรอย นี้ แล้วก็บันนี่ด้วย
ๆห่างตาเยอะเนาะ
บันนี่ก็จะเจ็บนะคะ
ห่างตาเยอะเนาะอย่างเงี้ย
หางตาเยอะมา
<laughs> เยอะจริง
กน่ากลัวมาก
เยอะจริง
แล้วก็ mentalis คาง
อืม
แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือ DAO นะ
นี่คือหมอสั่งหมอ
<laughs> ไม่ plan ร่วมกัน plan ร่วมกัน